ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมา ให้อาหารปลาคาร์ฟนะครับ ก็ เป็นสูตรใหม่นะครับ ซื้อมาลองดูนะครับ นี่บรรดาปลาคาร์ฟในบ่อ นี่ก็ มารอกินอาหารนะครับในช่วงเช้า ก็จริงๆผมก็ลองมาหลายยี่ห้อนะครับ ก็ ไม่ได้ยึดติดไปที่ยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มาถึงคิวของ เจ้าตัว Optimum นะครับ สูตร Staple สีเขียวนะครับ จริงๆ Optimum เนี่ยผมก็เคยลองมา ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือ ตรงนั้นตอนนั้นผมลองมันเป็นถุงสีน้ำเงินนะครับ ก็คือเร่งสีเร่งโต แต่ว่าวันนี้นะครับก็ ลองสีเขียวดูนะครับ ก็มีหลายเสียงนะครับ หลายรีวิวสำหรับ Optimum นะครับ ก็คุณภาพก็ ถ้าให้ไปเทียบกับซากุระหรือว่า อาหารอย่างอื่นเนี่ยก็ <laughs> อย่างที่รู้ๆกันนะครับ เดี๋ยวจะลองแกะถุงดูนะครับ นี่แกะมาแล้วนะครับ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ ผมสั่งขนาดเม็ดขนาดกลางมานะครับ เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่า ปลาจะกินดีแค่ไหนนะครับ บ่อผมที่ทำมาใหม่เนี่ยตะไคร่เนี่ยก็ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นรอบๆบ่อ แต่ว่า อ่าก้นบ่อเนี่ยไม่มีตะไคร่เพราะว่าแสงส่องไม่ถึงนะครับ พอดีบ่ออยู่ใต้หลังคาแล้วก็ บ่อมันลึกนะครับ ก็จะส่องถึงแค่ประมาณขอบบ่อ นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ ปลาคาร์ฟก็มีหลากหลายไซส์นะครับ ก็ถือว่า ก็กินปกตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าสภาพน้ำเป็นยังไงนะครับ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปสั้นๆวันนี้ <laughs> ส่วนระบบกรองนะครับ หลายคนก็ชอบถามมานะครับ ก็ใช้ปั๊มน้ำ หกพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้คือถังกรองผมก็ถังเดียวนะครับ ถังเดียวก็ล้างประมาณ สองอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะครับ เป็นบ่อเล็กๆนะครับ เป็นบ่อเล็กๆ ดูแลง่ายๆนะครับ <laughs> ผม ผมยิ่งเป็นคนขี้เกียจนะครับ ก็ ก็เลยทำประมาณเท่าที่ตัวเองดูแลไหวนะครับ ปลาก็มีประมาณนี้ครับ โอเคครับ